โอเคนะครับ ก็มาอยู่คลิปเดิมนะครับที่ผมลงไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูตอนกลับรถนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเอาโคโบต้ากลับบ้านก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไถลงตามสายผ่าน ผ่านนี้ไปนะครับ นี่ครับก็มากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ ผ่านหน้าอยู่นี่นะครับ ก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันไหนที่จะใส่ผ่านหน้าต้องเอาผ่านล่างออกนะครับ นะผ่านล่างนะครับ ไป เดี๋ยวตอนเกี่ยวข้าวผมจะใส่นี้ไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ผ่านนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอถอด ผ่านนี้ออกก่อนนะครับ ถอดยากนิดนึงนะครับ เงียบ ผมขอวางผมผมขอเดินเลยนะปอมปิด นี่เหมือนเดิมนะ ทีนี้ก็ โอ้ยรถเธอเหี้ยท่านผู้ชมมันจะได้ผมลองหลุม จะไม่รอดนะมาดูกัน ที่ผมตัดไปตอนใส่นี้ใส่รูดำเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ไปครับไปเดินเดินต้องเดินข้ามสะพานนี้ต่อเลยครับ ได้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  ต้องเดินผ่านกลางแดดไปเลยนะ โอ้โห ขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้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  นั่นก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ขึ้นบ้านเลยนะครับ โอเคครับ บ้านใครฝนไม่ตกบ้างนะเปียกตัวเดิมคอมเมนต์ด้วยนะครับ เคลียร์หลังเลยนะครับ ทุกคนแมลงวันเต็มเลยนะครับ ไป ไม่ต่อเลยนะครับ หลังเหมือนเดิมแล้วก็เข้าซอยนี้ อ่า ก็เริ่มจะเข้าที่กลับรถแล้วครับ ได้ได้ได้ โอเค ถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับนี่ รถเยอะมากมีรถแมคโครรถอะไรพวกนี้นะครับนะครับเพื่อใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจคลิปนี้เลยครับเท่านี้นะครับบ๊ายบาย